ตัวนี้ไม้พุงครับ ตัวนี้ ปลูกปีที่สองครับนี่ ปลูกในคูสา ปลูกไว้พี่น้อง ไม้พุงก็เล่น เพราะว่าสานหวดนะครับ เอาไว้สานหวด แต่หน่อมันกินบ่แซ่บหรอกครับ ผมว่า <laughs> มันอ่อน ปลูกไว้ครับ มันง่าย เฮาไปสานในป่าในดงมันก็ยาก ยากครับ มันไกล ปลูกใกล้ๆ โลดครับ สมัยนี้ โอ้ย บ่ได้มาส่องเบิ่งโดนพี่น้อง หลกมันให้ก่อนจักเล็กจักน้อยก่อน ตัวนี้ปลูกคูสาครับ แต่มันมักฝั่งน้ำฝั่งหยังแน่นะครับ คันมีป่างำๆ แบบนี้มันยังมักนะ ป้องมันสิยาวครับ คันแปนมันก็บ่อยากป้องยาวปานใด แปนก็บ่ผิดครับ ก็เฮ็ดเป็นสวน มันเบียดกันเองหรอกครับ มันเป็นป่ามันก็สูง มันก็ยาวนั่นแหละ ปลูกฝั่งสาครับ นี่ปลูกฝั่งสา มันมักฝั่งสา ฝั่งห้วย ฝั่งฮ่อง ไปจั่งซั้นนะ สรุปแล้ว มันก็เป็นพืชทนเติบครับ พืชทนเติบ เฮ็ดเป็นสวนนี่หม่องไหนมันเหมาะๆ นี่มันเฮ็ดได้นะครับ ขาย อุ้ย เขาขายแพงต่อครับ ไม้เจ้าของมีอยู่ ไม้เจ้าของมีอยู่ครับ แต่ว่าก็ประหยัดไว้แน่ เพราะว่าเฮ็ดหวดเป็นอาชีพนะ คันว่างนี่ก็เฮ็ดหวด ต้นนี้ไม้ไผ่กิมซุงครับนี่ ไม้ไผ่กิมซุง ปลูกไว้สำหรับกินหน่อมันนะ ตัวนี้ มีเป็นของเจ้าของมันก็ง่ายครับ ขึ้นลำกากสากอยู่ มันกินบ่ไหว มันพักหน่อครับตอนนี้ จักหน่อยมัน โอ้ มันกำลังสิเริ่มตอนนี้ กำลังสิเริ่มออกพี่น้อง กำลังสิออก ไผ่กิมซุง โอ้ โอ้ย กอสองกอก็กินบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย หญ้าคาในนี่มันป่าแป้นเรียบไปเลย <laughs> นี่แหละประเภทปลูกไม้ประเภทไม้ไผ่นี่มันง่าย ไฟไหม้มันก็บ่ตายนะ บ่ต้องย้านไฟไหม้มัน ไฟไหม้ก็บ่ตาย คันบ่รถจกฮากออก <laughs> บ่คือไม้แนวอื่น ปลูกเป็นสวนไปเลยครับ ปลูกสับกันไปเลย บ่จัก ไม้ไผ่สร้างไพร โอ้ ไม้ไผ่สร้างไพรพร้อม ไม้ไผ่กิมซุงพร้อม สำหรับกินนะ เศรษฐกิจพอเพียงขายไปนำ <laughs> เอ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีทุกคน ขอบคุณครับผม